Hello，大家好，我是演员成毅。别再执着了，下载优酷国际版 APP 看《沉香如屑》吧，用你们的语言打开《沉香如屑》，和我一起沉浸式追剧吧。
เหยียนตั้น อย่าลืมว่า เขาเป็นอิงยวนตี้จิน ไม่ใช่ถังโจ นี่ท่านจะทำอะไร
ให้เจ้าระลึกอีกครั้งถึงตัวละครที่เจ้าเป็นตัวเอกไงล่ะ
เจ้าคนถ่อย ทำไมถึงจับข้าขังในน้ำเต้า
ใครให้เจ้าหัวเราะเยาะข้า
แล้วทำไมท่านถึงตามข้าเข้ามาล่ะ
ถึงข้าเป็นเสือตกอับก็ไม่มีทางปล่อยเจ้าไปแน่
เลิกพร่ำ รีบเปิดให้ข้าเดี๋ยวนี้
ช่วยไม่ได้ ข้าก็อยู่ในน้ำเต้าด้วยเปิดไม่ออก
ช่างเป็นคนถ่อยจริงๆ ทำไมในน้ำเต้ากลายเป็นแบบนี้ล่ะ ข้าเข้ามาตั้งหลายครั้งแล้ว ไม่เคยเห็นทิวทัศน์เช่นนี้มาก่อน ไม่สิ ตบะของท่านสูญไปแล้วไม่ใช่เหรอ
นี่เป็นอาวุธวิเศษข้า ย่อมฟังคำสั่งข้าสิ
ที่แท้หลายวันนี้ อยู่แต่เรือนไม่ไปไหน เพราะฝึกวิชาอยู่เหรอ เป็นยังไง คาถาวิชาแดนสวรรค์ที่สอนไปใช้ได้ไหม เห็นท่าทีของท่านที่เหิมขึ้น นี่ถึงจะเป็นปรมาจารย์ถังที่ข้ารู้จัก
无去到流泪的人间去，却以为常有四海的雨，尘埃如戏，难过欢喜，都轻易的忘记。年月过了，情丝缠入知己，还沉迷于一瞬间花开的时隙，偶尔兴起也泛愁绪，温柔悟出了一颗心，情不自禁的分一半出去。都怪时光风雨，红尘沙砾吹向你，情字犹如潮汐，频频问起，情之所及，只怕眼角泪滴，一次融掉你背影。我的痴情，我的虚语，我的全部都给。
อืม อ๋อ
想你。数着春秋来去，一往而深，向你前行。
นานแล้วที่ไม่ได้มีความสุขแบบนี้ หากออกไปไม่ได้ ก็ไม่ใช่เรื่องเลวร้าย
หากพวกเราออกไปไม่ได้ แล้วจะตามหาอาวุธเทพอย่างไร แล้วจะรักษาบาดแผลบนหน้าอกของท่านยังไง
สิ่งเหล่านี้ไม่สำคัญแล้ว
เหยียนตั้น อย่าลืมว่า เขาเป็นอิงยวนตี้จิน ไม่ใช่ถังโจว เขาก็แค่มาเผชิญความลำบาก สักวันก็ต้องกลับไปยังสวรรค์เก้าชั้นฟ้า